โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่ถูกปรับใหม่มาทั้งหมดในประจำอัปเดตนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าผมขอรีวิวทุกตัวนะครับผมประจำอัปเดตนี้ก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าผมแยกไปทีละคลิปเนี่ยผมจะตัดไม่ทันนะครับผมก็เลยอาจจะลงคลิปช้านะครับผมเพราะงั้นผมขอสรุปอัปเดตนะครับผมโดยการที่ว่าผมจะรีวิวตัวปรับใหม่มาทั้งหมดเลยในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะซึ่งตัวปรับใหม่จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับก็ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเมกุมินนะครับผมเมกุมินนะครับเป็นตัวละครหกดาวนะครับผมที่มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมเป็นตัวละครหกดาวนะครับผมธาตุไฟนะครับผมมี skill กดนะครับเป็นตัวละครวางพื้นนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับผมแล้วก็โจมตีนะครับอยู่ที่สามร้อยวินะครับระยะแปดสิบ ตัวละครนี้ครับ boost attack อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมแล้วตัวต่อไปครับผมเป็นทางด้านของลูฟี่นะครับผมเกียร์ห้านะครับก็ตัวนี้นะครับมี blessing ด้วยนะครับผมเป็นธาตุ holy หรือว่าธาตุแสงนั่นเองนะครับผมมี skill กดนะครับผมแล้วก็วางพื้นนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับผมวินาทีการโจมตีอยู่ที่หกวินะครับระยะสี่สิบตัวนี้นะครับ boost attack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ blessing ของอ่าลูฟี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคก็จะเป็นอ่าร่างเกียร์ห้านะครับ นี่เลยมากันที่ตัวต่อไปครับผมเป็นทางของกัตนั่นเองนะครับผมออแกนนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุไฟนะครับผมมี blessing นะครับผมแล้วก็ติดทางด้านของแรปเจอร์นะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัววางพื้นนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมโจมตีอยู่ที่ห้าวินะครับระยะห้าสิบนะครับผมตัวนี้ครับ boost attack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ boost ตังอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ blessing ของกัตก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เลย อ่านี่นะ โอเคครับสำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นทางด้านของโซโลนั่นเองนะครับผมโซโลนะครับผมเป็นตัวอ่าเจ็ดดาวนะครับผมแล้วก็ธาตุพืชนะครับผมมี blessing นะครับแล้วก็ติดเลือดนะครับผมแล้วก็ตัววางพื้นนะครับ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมโจมตีอยู่ที่เจ็ดวินะครับระยะหกสิบนะครับผมตัวนี้ครับ boost attack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม blessing ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นทางด้านของดาบนี่ แล้วตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็นทางด้านของโทจินั่นเองนะครับผมก็จะมี blessing นะครับผมเป็นตัวธาตุ dark นะครับหรือว่าธาตุมืดนะครับผมแล้วก็มี skill กดนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของการติดเลือดนะครับผมเป็นตัววางพื้นนะครับ damage อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับวินาทีการโจมตีอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วินะครับระยะ ยี่สิบ โอเคครับตัวนี้นะครับ boost attack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ boost ตังอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ โอเคครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยจะปรับอะไรกันมาบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมากันที่ตัวแรกนะครับผมเป็นทางด้านของเมกุมินนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับเมกุมินนะครับผมใช้เงินวางทั้งหมด ห้าหมื่น นะครับผมนี่เลย วางไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็มีท่าเอ่อมีทางด้านของ skill กดมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม damage นะครับผมอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับผมโจมตีอยู่ที่สามร้อยวินะครับผม โอเคนะครับผมขออนุญาตอ่าอัพไปทีละขั้นเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมอัพขั้นแรกใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ damage อยู่ที่อ่าประมาณหกล้านแล้วกันนะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็นสิบสามล้าน อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ damage เพิ่มเป็น สี่สิบสาม ล้านนะครับระยะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนนะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับระยะ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะครับผมระยะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคแล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะครับผมระยะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ โอเคครับผมแล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ damage เพิ่มเป็น สองร้อยสาม ล้านนะครับระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่สองล้านนะครับ damage เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคนะครับผมก็อัพตานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเมกูมินนะครับผมสามารถวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็ damage ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบล้านนะครับผมโจมตีอยู่ที่สามร้อยวินะครับระยะหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอวางตัว buff ก่อนเลยแล้วกันมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูร่าง buff กันเลยดีกว่านะครับผมว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ buff ไปเลยปุ๊บ ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับผมนี่เลย damage เมื่อโดน buff นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเมกูมินนะครับผมเป็นตัวละครที่เอ่อมันตีไม่ได้นะครับผมมันจะต้องกด skill เท่านั้นนะครับ damage อยู่ที่อ่าแปดร้อยล้านนะครับผมจะเสกมอนมาเลือดค่อนข้างเยอะหน่อยหนึ่งแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวผมจะเสกออกมาเลยปุ๊บ นี่นะครับผมเลือดอยู่ที่หนึ่ง billion นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอรอ buff แป๊บหนึ่ง ระวังใหม่แล้วก็ได้มา โอเคนะครับกด buff ไปนะครับ damage อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับกดไปเลยปุ๊บ นี่นะครับผมก็จะมีแอนิเมชันด้วย อ่ะนี่นะครับ การอ่าใช้เวทเนาะ นี่ครับผมแล้วก็ระเบิดประมาณนี้นะครับ ก็ทำ damage ไปทั้งหมดอ่าแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนะครับผมก็คือเท่ากับเอ่อที่เราได้เลยเนี่ยซึ่ง cooldown นะครับผมก็ cooldown ตามเอ่อวินาทีที่มันเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับผมก็คือสามร้อยวินั่นเองนะครับ โอเคสำหรับเมกูมินก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับเรามาดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือลูฟี่เกียร์ห้านั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับลูฟี่เกียร์ห้าก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครวางได้แค่ตัวเดียวนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมที่ทุกคนสังเกตได้ก็คือลูฟี่นะครับผมตอนแรกมันจะวางอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมก็ถูกขึ้นมานะครับผมเนาะก็สำหรับลูฟี่นะครับผมก็จะตีเป็นอันนั้นของ Full เอ โอ อี นะครับผมโอเคเรามาเริ่มอัพลูฟี่กันเลยดีกว่านะครับผมขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ damage เพิ่มเป็น หกแสน นะครับระยะเพิ่มเป็น สี่สิบห้า ขั้นต่อไปครับผมใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบ ขั้นต่อไปครับผมใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็นสองล้านสามแสนนะครับระยะเพิ่มเป็น หกสิบ นะครับผมโอเคอัพไปเลยขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ damage เพิ่มเป็นสามล้านแปดแสนนะครับระยะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ แล้วก็ขั้นต่อไปครับผมใช้เงินอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็น หก ล้านนะครับผมแล้วก็จะตีแอร์แล้วนะครับขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผม damage เพิ่มเป็นหกล้านสามแสนนะครับโจมตีอยู่ที่สี่วินะครับระยะหนึ่งร้อยสิบ โอเคก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นเอ่อ Circle เอ โอ อี นะครับผม โอเคนะครับผมอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่สี่ล้านนะครับ damage เพิ่มเป็นสิบเอ็ดล้านนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่หกล้านนะครับ damage เพิ่มเป็นยี่สิบสองล้านนะครับผม ก็จะมี skill กด skill แรกมาแล้วนะครับ ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่แปดล้านนะครับ damage เพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดล้าน โอเคตอนนี้ลูฟี่ก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skill กดนะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสอง skill นะครับ โอเคเรามาดูที่ทางด้านของลูฟี่กันเลยดีกว่านะครับผมเนาะก็ตอนนี้นะครับอัพตันก็ damage อยู่ที่สามสิบเจ็ดล้านเนาะแล้วก็โจมตีสี่วินะครับระยะหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าทำอะไรได้นะครับโอเคมา นี่นะครับก็จะเป็นทางด้านของเอฟเฟกต์นะครับผมแอนิเมชันก็จะประมาณนี้เนาะ ลองกดไปเลยนะปึ๊บ นี่เลยนะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งสำหรับของลูฟี่นะครับ skill กดเมื่อกี้นะครับผมรู้สึกว่ามันไม่มี damage นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเขาปรับอ่ามานะครับผมว่ามันจะไม่ได้ damage จากอ่า skill กดลูฟี่นะครับผมแต่มันจะทำให้มอนเนี่ยเลือดลดลงเนาะซึ่งมันลดลงเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจแล้วนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ skill นี้นะครับผมเป็น skill ที่เราต้องให้มอนชนบ้านนะครับผมเนาะ ก็สำหรับส่วนตัวคิดว่าสอง skill นี้มันไม่น่าจะปรับอะไรหรอกมั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคครับผมนี่นะพอมอนใกล้ชนบ้านนะครับเรากด skill สองไปปุ๊บ อ่ะนี่นะครับผมก็จะมีทางด้านของแอนิเมชันด้วย โอเคประมาณนี้นะครับแล้วมอนก็จะย้อนไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ก็จะเป็นการอ่า ตีมอนนะครับมันเหมือนจะมีการลดเลือดนิดนึงนะครับผมอันนี้ไม่มั่นใจโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลูฟี่นะครับผมเมื่อโดน buff กันเลยดีกว่านะครับผมว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่สามสิบเจ็ดล้านนะครับผมจะกด buff ไปเลยนะครับปุ๊บ โอเคตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านนะครับผมสี่วินะครับผมโจมตีหนึ่งทีนะครับระยะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมโอเคสำหรับลูฟี่ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านของตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับสำหรับตัวต่อไปนะครับผมเป็นด้านของออร์แกนนะครับผมหรือว่ากัตนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งกัตเนี่ยผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะรีวิวไปเมื่อไม่กี่คลิปที่แล้วนะครับผมเนาะก็ได้ทำการอัพ buff เข้ามาอีกนะครับผมโอเคสำหรับกัตนะครับผมจะ buff อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งงั้นเดี๋ยวผมขออัพแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผมก็ นี่เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูเรื่องการอัพนะครับผมว่าใช้ตังค์เท่าไหร่ใช้เอ่อ damage เท่าไหร่เนี่ยผมจะค่อยๆอัพไปแล้วกันนะครับนี่ โอเคตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับผมเมื่ออัพตันก็จะตีเป็น full เอ โอ อี นะครับผมนี่เลย ประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วผมขออ่ารีวิวตรงนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันมีลูฟี่อยู่นะครับผมมันลบลูฟี่ออกไม่ได้นะ โอเคนะครับผม ก็ตีทั้งหมดนะครับผมสามสิบห้าล้านนะครับผม โจมตีอยู่ที่ หกจุดสอง วินะครับระยะเก้าสิบห้าเนาะก็จะตามนี้นะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง buff การ์ดกันเลยดีกว่านะครับผมว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคผมจะ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านนะครับผมนี่เลยนะครับผมสำหรับของการ์ดนะโอเคสำหรับแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน buff อ่าทางด้านอะไรมานะครับผมคิดว่าน่าจะ buff ทางด้านของ damage มาเนาะนะครับผมไม่รู้ว่า มันอัพถูกขึ้นอีกหรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าราคาน่าจะเป็นราคาเดิมนะครับเรามาดูกันที่ตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นทางด้านของโซโลนะครับผมนี่เลยโซโลเจ็ดดาวนะครับผมนี่ ก็เมื่อก่อนนะครับผมรู้สึกว่าโซโลเนี่ยมันจะวางได้หลายตัวนะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาปรับมานะครับมันเลยวางได้แค่ตัวเดียวเนาะโอเคนะครับมาเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมโซโลนะครับผมผมจะอ่าค่อยๆอัพไปแล้วกันนะครับผมทีละขั้นนะโอเคก็จะเป็นขั้นนี้นะครับก็จะตีเป็นทรงโคนนะครับผมก็อัพไปเลยปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ก็จะเป็นอ่ามีท่าใหม่นะครับผมแล้วก็จะตีทรงโคนเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะระยะไกลขึ้นนะครับแล้วก็ตีทรงโคนเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับพออัพตันนะครับผมก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นอ่า Circle เอ โอ อี นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ damage นะครับผมอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านนะครับผมโจมตีเก้าวินะครับระยะหนึ่งร้อยสิบนะครับผมก็จะติดเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็ตีแอร์นั่นเองนะครับ โซโลวางได้แค่ตัวเดียวนะครับผมตามที่ผมได้บอกไปนะโอเค โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดู buff กันเลยดีกว่านะครับผมว่าโซโลโดน buff damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสี่สิบหกล้านนะครับผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บ นี่นะครับผม damage อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านนะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับโซโลเนาะโอเคเรามาดูแอนิเมชันกันนิดนึงดีกว่า นี่ครับผมเป็นการกระโดดไปฟันดาบโอเคนะครับผมสำหรับโซโลก็จะประมาณนี้ละกันเนาะนี่เลย มาที่ตัวต่อไปครับผมเป็นทางด้านของโทจิกันนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับโทจิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจริงๆมันมีร่างขาวด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าเออร่างขาวมัน buff มาหรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าน่าจะ buff เท่าๆกันนั่นแหละนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมสำหรับโทจิก็จะตีตี สองพัน นะครับผมวินาทีการโจมตีอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วินะครับระยะ ยี่สิบ เนาะโอเคผมจะเริ่มอัพโทจิเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคนี่ครับผมเปลี่ยนการโจมตีเป็น circle นะครับอัพต่อไปก็จะตีเป็นทรงโคน อัพต่อไปก็จะตีแอร์นะครับ อัพต่อไปก็จะตีเป็น full เอ โอ อี ปึ๊บแล้วก็จะมี skill กดมานะครับผม ก็ damage ทั้งหมดของโทจิก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับผมโจมตีอยู่ที่ เจ็ด วินะครับระยะ หนึ่งร้อยห้า ตีแอร์ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา buff โทจิกันก่อนเลยดีกว่านะครับ กด buff ไปเลย โอเคครับตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าล้านนะครับผมสำหรับ damage โทจิก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาดูแอนิเมชันกันหน่อยแล้วกัน นี่นะครับ เป็นการฟันแบบรัวๆอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะติดเลือดด้วยนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้นะครับ เรามาดูทางด้านของ skill กดของโทจิกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทำอะไรได้เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะกด skill เลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่อ่าร้อยห้าสี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับ ผมจะกดไปปุ๊บ นี่นะครับ damage ของผมเพิ่มเป็นอ่าสอง billion นะครับผมแล้วก็จะมีท่าแอนิเมชันด้วย นี่ครับผมขว้างโซ่ไปเนาะประมาณนี้นะครับผมก็ตัวละครมอนก็หายไปเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นทางด้านของโจโกะกันนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับสำหรับโจโกะนะครับผมก็จะค่าวางอยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมนี่เลยเมื่อวางไปก็จะไปประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับโจโกะนะครับผมขอบอกก่อนเลยว่าผมยังทำเลเวลมันยังไม่ตันเนาะก็เลเวลอยู่ที่หกสิบเอ็ดนะครับโอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุไฟนะครับผมวางพื้นนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผมโจมตีอยู่ที่เจ็ดวินะครับระยะสี่สิบห้าการโจมตีก็จะเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผมเนาะก็วางได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับผมไม่มีติดเผานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะอัพกันเลยดีกว่านะครับผมอัพขั้นแรกห้าร้อยนะครับ หนึ่งพัน ก็จะเปลี่ยนอ่ามีแอนิเมชันใหม่นะครับ Circle เอ เหมือนเดิมเลย สองพัน นะครับผม ห้าพัน จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นทรงโคนนะครับขั้นต่อไปนะครับผม แปดพัน นะครับผมแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผม สองหมื่นแปดพัน ตี Circle เอ โอ อี นะครับผมแล้วก็จะมี skill กดมานั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น นะครับผมก็ถ้าเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคิดว่าน่าจะประมาณประมาณหนึ่งล้านได้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนาะโอเคนะครับผมแต่เรามาจะมา buff กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเนาะโอเคนะครับโจโกะนะครับผม damage อยู่ที่ แปดแสน ผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บตอนนี้ครับ damage อยู่ที่สามล้านนะครับผมนี่เลยนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill กดกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทำอะไรได้นะโอเคมาผมเสกมอนออกมาแล้วนะครับโอเคผมจะกดไปเลยปุ๊บทำอะไรได้อ๋อจะติดเผานั่นเองนะครับผมเมื่อกดไปก็จะติดเผานะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันติดเผาอ่าเท่าไหร่นะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ติดเผามาข้างบนอ่ารูปข้างบนของเราเนี่ยของมอนอ่ะแล้วก็จะหายไปไม่ไม่แน่ใจว่ามันติดเผากี่ครั้งนะครับผมซึ่งติดเผาคิดว่าน่าจะติดเผา damage ตามอ่าของเราเนี่ยนะครับผมนะครับโอเคนะครับสำหรับโจโกะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะก็ buff เป็นทางด้านของพวก damage มาละมั้งครับก็จะเพิ่มทางด้านของ damage มาเนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับนี่ก็จะเป็นอ่าตัวปรับใหม่มาทั้งหมดนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ